นี่ครับ อันนี้คือให้เบิ่งเป็นของเก่าครับของเก่าที่ ลงไปก่อนหน้านั้น ชัดเจนบ่ครับ ที่ผมมาเมื่อนี้ก็คือ ตัวเก่าก็คือตัวเก่า ผมสิมาเปลี่ยนตัวเน้นซื่อๆผมสิเน้นตัวนี้ กับตัวนี้ แต่ว่าให้น้ำหนักตัวนี้หลายกว่า แต่ว่าสองตัวนี้ก็ ให้เน้นเน้นคักๆก็คือ เน้นสี่เก้าเก้าสี่ เดี๋ยวขีดอีกเส้นหนึ่งนะครับ ขอโทษหลายๆมือบนิ่ง อันผมขีดสองเทือนี่เนาะ สิเป็นตัวเน้น โอ้ยมือก็สั่น นะผมเน้นแต่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างก็ คือเก่า ก็ให้ติดไว้ แต่ว่าเน้นเน้นผมว่าเปลี่ยนตัวเน้น โอ้ยมือก็สั่น บทสมบทสาเบิ่งเอาเด้อพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยผมขีดสอง คือเน้นเน้นเน้นหนักเลย แต่ว่าไอ้ ให้ พ่อแม่พี่น้อง สับตำแหน่งในเด้อบางเทื่อก็เป็นเป็นหนึ่งเก้าสี่จังซี่ก็ได้ หกประตูรถ เพราะว่า ค่อนข้างมั่นใจตัวนี้ ตัวนี้ก็คือเปลี่ยน ติดไว้เนี่ยก็ดีแต่ว่า เน้นหนักคือตัวนี้ เอาแคบเอาครับ หรือที่เขียนแยกให้ เขียนแยกให้เนาะเดี๋ยวผมกลับกลับตัวนี้พร้อม เขียนแยกให้รถเนาะ เอา แป๊บหนึ่งนะครับโอ้ยมือกับบนิ่ง ให้เป็นจังซี่ เป็นตัวนี้ นี่เด้อครับเด้อ สองตัวกับ จังซี่ละ นี่ละ เน้นเน้น เอาแคบเอาครับ มื้อนี้อาจสิมีเสียงก้องๆจักหน่อยเพราะว่า ไล่ทั้งนอกบ่ได้เด็กน้อยหลายเสียงดังครับ มาบอกอยู่ในบ้าน แคบเอาเด้อครับขอให้ เอฟ ซี แฟนช่องโชคหมาน ลำลำรวยๆทุกผู้ทุกคน ก็แอดเองก็ขอ ให้เป็นแนวทางซื่อๆก็ พิจารณาเอาเด้อพ่อพี่พี่น้องบ่มีไผฮู้ ค่อนข้างมั่นใจงวดนี้ เห็นสุผู้สุคนแล้วเนาะครับ เทียบเอาได้เลย ค่อนข้างมั่นใจอยู่สามตัวนี่คิดว่ามาแน่นอน เพราะว่าพวกนั่นก็ติดไว้เด้อครับติดไว้ติดไว้กันทุนเฮา หาบ่มาตัวนี้ เทียบแล้วเนาะครับเนาะ โชคๆหมานๆเด้อครับเปิดช่องใหม่ไก่สามตัวแตกเด้อครับ ครับ เทียบเอาเด้อ เทียบได้แล้วเนาะครับเนาะ